สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้เรามาเรียน หนูปลูกต้นไม้นะคะ ในชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ ในเรื่องพันธุ์พืชที่ควรรู้จักนะคะ ก่อนที่เราจะเรียนนะคะ เรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะคะ จุดประสงค์ของการปลูกต้นไม้นะคะ บอกวิธีการปลูกต้นไม้ และประโยชน์ของการปลูกต้นไม้ได้ สอง ใช้วัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือในการปลูกต้นไม้ได้อย่างเหมาะสมและประหยัดนะคะ สาม ปลูกต้นไม้ได้อย่างถูกต้องและก็ปลอดภัยนะคะ หนูปลูกต้นไม้ยังไงเอ่ย เด็กๆดูนะคะ ถ้าเราจะปลูกต้นไม้เราจะรู้อะไรบ้างเอ่ย มาดูสาระสำคัญของการปลูกต้นไม้นะคะ การปลูกต้นไม้ เราต้องรู้จักพันธุ์พืชที่ต้องการปลูก วิธีการปลูกพืชชนิดนั้นๆ และใช้อุปกรณ์ในการปลูกพืชได้อย่างถูกต้องและปลอดภัยนะคะ พันธุ์พืชที่เราควรรู้จักนะคะ เด็กๆรู้จักพันธุ์พืชอะไรบ้างเอ่ย ก่อนจะปลูกนะคะ เราต้องมารู้จักพันธุ์พืชกันก่อนนะคะ พันธุ์พืชนะคะ มีอยู่รอบตัวเรา มีจำนวนมาก เราจึงต้องรู้จักคัดพันธุ์พืช ปรับปรุงพันธุ์พืช และขยายพันธุ์พืช ซึ่งการขยายพันธุ์พืชนะคะ เป็นขั้นตอนสำคัญ ที่ทำให้พันธุ์พืชเหล่านั้นไม่สูญหายไปนะคะ และเพิ่มจำนวนขึ้นได้ตามความต้องการ พันธุ์พืชที่เราควรรู้จักนะคะ มีดังนี้ มาดูผักสวนครัวกันก่อนนะคะ เด็กๆรู้จักอะไรบ้างเอ่ย ผักสวนครัว ก่อนอื่นนะคะ ผักสวนครัวนะคะ ส่วนมากเป็นพืชที่มีอายุสั้น ชอบดินร่วน มีธาตุอาหารสมบูรณ์ และต้องหมั่นดูแล เพราะอาจถูกแมลงที่เป็นศัตรูพืชทำลายได้ง่าย เช่น ผักคะน้า ผักกาดขาว ถั่วฝักยาว ผักบุ้ง นะคะ ผักสวนครัว ปลูกไว้เพื่อนำมารับประทานนะคะ มีอะไรบ้างเอ่ย อ้าว ผักสวนครัวที่เป็นดอกนะคะ เช่นดอกแค ดอกสโหน ดอกกะหล่ำปลี ต่อต่อไปเป็นผักสวนครัวที่เรากินใบและต้นมานะคะ มีอะไรเอ่ย มีผักคะน้า ผักชี แล้วก็ผักกาดหอม ต่อไปผักที่เป็นหัวหรือรากนะคะ มีอะไรบ้างเอ่ย มีแครอท มีหัวหอม แล้วก็มันฝรั่ง ที่เป็นผลหรือเป็นฝักนะคะ ก็มีมะเขือเทศ ฟักทอง แล้วก็ถั่วฝักยาว นะคะ เด็กๆ คุณครูคิดว่าหนูรู้จัก พืชผักสวนครัว ที่บ้านเด็กๆก็คงมีนะคะ ที่นอกเหนือจากนี้ เด็กๆดูที่บ้านนะคะว่ามีผักอะไรบ้าง ที่นอกเหนือจากที่คุณครูสอนนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูแบบฝึกหัดนะคะ คุณครูให้นักเรียนเขียนชื่อผักสวนครัวนะคะ พร้อมวาดภาพแล้วก็ระบายสีมาด้วยนะคะมาสิบชื่อมาตัวอย่างเช่นคุณครูยกตัวอย่างหนึ่งมะเขือเทศนะคะเด็กๆก็วาดภาพมะเขือเทศแล้วก็ระบาย สีนะคะข้อสองไปถึงข้อสิบเด็กๆทำเองนะคะคุณครูคิดว่า เด็กๆคงทำได้นะคะ ทำลงในสมุดนะลูก สำหรับวันนี้นะคะขอจบเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ